ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอซิ่นหมักโคลนนะคะ สีโอโรสนะคะ เป็นแบบโอโรสแบบพาสเทลค่ะ เป็นสีอ่อนๆนุ่มๆลายดอกผักแว่นนะคะ ซึ่งเชิงลายน้ำอ่างค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หัวซิ่นเราใช้สีเทา เช่นเดียวกับด้ายที่ยืนนะคะ แล้วยกด้วยสีโอโรส เป็นสีแบบว่าชมพูพีชแบบนี้เลยนะคะ ความสำคัญของซิ่นผืนนี้ก็คือลายดอกผักแว่นเนี่ยค่ะ เป็นลายมงคลค่ะ โชคลาภ การงานแล้วก็ความรักนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผืนนี้ราคา 2,200 บาท เป็นผ้าหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ เดี๋ยวครูรินพาไปชมรายละเอียดนะคะ แยกย่อยว่าแต่ละผืน ผืนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หัวซิ่นนะคะเป็นผ้าหมักโคลนแท้เลยนะคะ แล้วก็ตัวซิ่นนะคะดูค่ะ ลักษณะของด้ายที่ดีจะมีความเงาวาวแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะนะคะ ลักษณะของลายดอกผักแว่นก็จะเป็นแฉกแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดก็คือเป็น 8 แฉกแบบนี้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของลายดอกผักแว่น ซึ่งคุณสมบัติเด่นของผ้าหมักโคลนของเรานะคะ อันนี้เป็นเชิงค่ะ เชิงลายน้ำอ่างค่ะ มาพูดถึงคุณสมบัติเด่นของผ้าหมักโคลนของเรานะคะ ผ้าหมักโคลนของเรานะคะ เนื้อจะนุ่มพริ้วไหวทิ้งตัวนุ่งแล้วไม่ร้อนสามารถนุ่งได้หลายแบบนะคะ และที่สำคัญคือเราผ่านการซัก แช่สีล้างสีฟิกสีมาแล้วรับประกันว่าคุณได้ผ้าผืนนี้ไปเนื้อผ้าสวยงามแล้วยังสีไม่ตกอีกด้วยนะคะ ในราคาที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากเลย คุณไม่ต้องเดินทางมาถึงสุโขทัยค่ะ คุณได้ผ้าราคาที่ไม่แพงไปกว่าการที่คุณมาจังหวัดสุโขทัยเลย และมาจังหวัดสุโขทัยไม่สามารถเลือกสีและลายแบบนี้ได้เจอง่าย ๆด้วยนะคะ ราคาผืนนี้คือ 2,200 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่า 2,200 บาทเท่านั้น ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางอีกด้วยนะคะ คัดสรรโดยคนในพื้นที่ค่ะ ดูแลงานอย่างดีที่สุดก่อนถึงมือคุณนะคะ 2,200 บาทสนใจนะคะ ทักถามครูรินเข้ามาได้เลยนะคะครูรินให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้แล้ว หรือกดคำอธิบายอะค่ะครูรินมีลิงก์ต่างๆ ไว้ให้สะดวกช่องทางไหน ติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะคะ Facebook ค่ะ ก็หรือฝากติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจในช่อง YouTube ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ แม่ค้ามีผ้าใหม่ๆ รีวิวให้คุณได้ชมทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ